สวัสดีค่ะทุกคนมาเก็บผักชะอมกับแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ ช่วงนี้ชะอมออกยอดยาวเลย พี่น้องชาวบ้านเขาอยากได้ ก็ต้องมาเก็บชะอมกันหน่อย มานะคะ ใครจะเก็บชะอมมาเก็บได้ เดี๋ยวพาเก็บยอดชะอม <laughs> หาที่วางตั้งกล้องก่อน เอายอดนี่แหละมันใกล้มือ ตัดไปด้วย เพราะว่าสูงแล้ว กิ่งมันยาว ยอดใหญ่ๆ ถึงหน้าชะอมมาเก็บชะอมให้ดู ชะอมออกเยอะก็เก็บภาพชะอมไว้หน่อย นี่เต็มสวนเลย ชะอมในสวนมีหลายสายพันธุ์เพราะว่าซื้อพันธุ์มาจากตลาดนัดแล้วเอามาปลูก เนี่ยยอดมันใหญ่ๆน่ากิน เดี๋ยวถอยกล้องมาใกล้ๆก่อน ชึบเนี่ย ขยับมานี่อีก ไม่รู้มองเห็นไหม เก็บผักแบบเรียวๆนี่นะคะยอด ไม่ได้ ไม่ได้ตัดต่อคลิปเลย อย่าลืมปลูกไว้เด้อผู้ชมทุกท่านบ้านเรา ปลูกไว้ก็ได้กิน ไม่ต้องไปซื้อเขา เนี่ย ปลูกทิ้งไว้ อันนี้มันสองปีแล้วสนุกเก็บเลย ปลูกแซมต้นผักหวานเอาไว้ ปีนี้ไม่ได้เก็บผักหวานให้ชมเลยเนี่ยยอดมันสวยๆ <laughs> อันนี้ต้นผักหวานป่า ทำสวนเศรษฐกิจพอเพียง มีกินตลอด เก็บได้แล้วก็กำมัดเลย ยางเอาใส่กางเกงมาด้วย ในระยาง <laughs> นี่ มันมีหลายสายพันธุ์มีทั้งหนามน้อยแล้วก็พันธุ์พื้นบ้านหนามเยอะ ก็รัดไว้แบบนี้เลยเนี่ย พี่น้องชาวบ้านเขาสั่งมาขอมาเราก็เก็บให้ เดี๋ยวเอาฝากวางไว้แถว แถวนี้ก่อน เนี่ย เดี๋ยวเก็บต่ออีกมันยังมี เหลืออยู่ มาเด้อใครจะเก็บ อันนี้ยอดเล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่ มีเวลาก็แต่งกิ่งไปด้วย ถ้าไม่มีเวลาก็ตัดแล้วก็ค่อยมาแต่งกิ่งทีหลัง อย่าลืมเด้อพี่น้อง ปลูกเอาไว้มีกิน อันนี้ปลูกแล้วเขาก็ต้องไปซื้อเขา ถ้าปลูกแล้วมันเยอะชาวบ้านเขารู้เขาก็มาขอมาสั่งเอา ขายไปเลยกำละสิบบาทนะทุกคน เนี่ย ขายไปเลยกำละทำกำละสิบบาท เก็บอย่างเดียว เนี่ย เขาสั่งแม่ใหญ่ก็เก็บ เขาสั่งมาแม่ใหญ่ก็เก็บ เดี๋ยวเดินอ้อมหน่อย ก็ยืนเก็บคนเดียวแบบนี้แหละ ไม่มีใครถ่ายรูปให้ ผักติ้วก็มีนะในสวนปลูกทุกอย่าง ปลูกแล้วก็ถ่ายผ่านหน้า YouTube นี่แหละนะคะ ทำ YouTube ไปด้วย ปลูกผักไปด้วย พอมันถึงเวลาหนึ่งมันก็ได้กิน เนี่ย ทำเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีที่แคบๆ โอ้เดี๋ยวขอก้มเก็บข้างล่างหน่อย เห็นไหมเนี่ย หืม เนี่ยยอดชะอมสวยๆ ยอดใหญ่ เก็บมาก็มาใส่ตะกร้า ได้เยอะอยู่นะ เนี่ย เนี่ยชะอม กำใหญ่ๆ แล้วก็ใส่ถุงแบบนี้ เดี๋ยวลูกค้าก็มาเอา ลองปลูกเอาไว้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะไปมัดแล้วก็ใส่ถุงไว้ เอาใบตองห่อ วันนี้ก็ได้ค่ากับข้าวแล้ว ไปละ เดี๋ยวจะไปเก็บต่อนะคะ เดี๋ยวตามไปชมนะคะ เวลาเก็บ คราวนี้เราก็ได้ชะอม ไปใส่ตะกร้าไว้ เนี่ย แถวนี้มันเป็นสวนผักหวานป่า เนี่ย ปลูก ปลูกไว้เลยค่ะ ปลูกขายสร้างรายได้ได้เด้อ เดี๋ยวก็เก็บต่อไป ใครมีพื้นที่เยอะก็ปลูกไว้เยอะๆ ขายได้ นะ ยอดสวยๆ ตามมา ช่วงนี้ก็เก็บชะอมทุกวันแหละค่ะ พี่น้องสั่งมาก็เก็บ เลยไม่มีเวลาลงคลิปปลูกหอมบัวให้ชมเลยนะคะ <laughs> มันสูงหน่อยก็ตัดลง สูงหน่อยก็ตัดลง ถ้าสูงหน่อยก็แต่งกิ่งไปด้วยนี่ ตัดออก ตัดทิ้ง ต้นนี้หนามเยอะ เป็นพื้นบ้านแต่กลิ่นหอมฉุนกลิ่นแรง กิ่งแล้วก็ตัดทิ้งเนี่ย เอากิ่งลง ทิ้งไปด้วยกิ่ง ไม่ให้สูงมาก สูงมากก็ตัดลง ได้แล้ว ตัดชะอม เช้านี้บ้านนอกบ้านนาเรา เก็บชะอมก็ได้ค่ากับข้าวแล้วนะคะ <laughs> ไปก่อนละค่ะ ตอนเช้าๆ โอเค เจอกันใหม่ค่ะ